โอ้พี่น้อง พี่น้อง
โอ
โอ้้ ปาดหมันหมันเร็วหมันเร็วพี่น้อง
บ่ได้มาวานโดน โอ้ย
หืม
ทาแป้งแล้วก็มาผิงไฟ อากาศร้อนๆจังได๋ยังสิมาทาแป้งผิงไฟเนาะป่านี่เนาะ โอ้ จวดจัดมันคือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้ย ควนกุบจวดจัด โดดออกนี่
หมุนมาซัวสิฮอด
โดดออกเนี้ยเสือนี่
ของเต
เมื่อวานมื้อนั้นคือบ่ของ เดียวตัวนึง
เป็นตะว่าบ่นั่นว่าแล้ว กำลังว่าสิว่าดึงอัน ออกมาแล้วก็ดึกขึ้นโคกไว้ว่าซั่น เลยบ่ทันได้เว้าอยู่ อันนี้เอาบ่แม่นสิได้ปิ้งอยู่ติอ้ายบ่ต้องจุ่ม
เหี้ยมันนั่นแหมเหี้ยมันข้างไม้แหมบ่ได้มาวานฟ้องโดนพี่น้อง
โอ้ย เหียขนาดเหียข้างไหม พี่น้อง
เหี้ยข้างไม้หลายตัวอยู่
อันนี้เหียขัดใส่เด้นี่
เหี้ยขัดใส่ดินี่
เหียขัดใส่เด้นี่
แต่ปิ้งแดงอยู่
จุ่มบ่ได้ไปแล้วเลี้ยงอยู่ดอก
เอา ไปไงสิไปตึกอีกอยู่
ติ
ตัวถังมา
ถังอยู่
เพื่อขายเขาสิไปตึกขึ้น
อืม โอ้ย แต่พี่น้อง มันหก
ตื่นกันแล้วบุคือบ่โดดบุ
โอ้มันก็สิตื่นตอนเนาะซัวสิหมุนมาฮอดหกให้หกขาด มันต้องพายเรือ พายเรือคันบ่กว้างอีหลีก็ตึกยากเด้เนาะ
โดดแล้ว สอง
หึ เหียขัดใส่เนาะ
สาม
สาม
วู้
สี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ออกสี่แล้วพี่น้อง
คัดใส่อีหลี
คัดใส่แล้วเนาะ เหียสามเส้นห้า
ยังจากตัวออกซี่แล้ว
<laughs>
โว้ยวันป่าใบไผ่
มันต้องเหลือมันต้องเหลือ เหลือบ่เหลือบ่นั่นเด้
โอ้ย
ออกสี่ ออกสี่เหลือตัวเดียวติ เห็นตัวเดียวพี่น้อง
ตื่น
มันก็ตื่นก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็โดดออกเนาะ คันแม่นแหสองเส้นหาสิได้ เอานั่นเด้ ตัวนึง
ตัวน้อย อีหยัง
จัก คือจั่งถุงแก้วแตกนี่
ต่างมา ต่างมาเล่นน้ำพี่น้อง ได้บักเขีย ต่างมาเล่นน้ำได้มาก็ได้ปลาปิ้งอยู่ โอ้ย
คือเสียงสัตว์ออกติว่าหั่น
นั่น โอ้ แสดงว่าปลาน้อยสิหลาย
โอ้ คันแม่นเอาสองเส้นหามาสิได้คักอยู่เด้นี่ แต่ละเที่ยบ่หลุด 10 ว่ะ
โอ้ นี่ตัวนึง ตัวนึง สองตัว สองตัว
ตัวซอยที่อ้าย
ปลาสร้อย มันก็ขึ้นมาผีว่ะ สาม
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ปาด หมัน หมันแล้ว หมันแล้วพี่น้อง
โอ้ย หลายเลย 10 กว่าตัวเลยนี่
เหลือแรงเลย แล้วแรง
เหลือแรง เอาไปปิ้งแห้งเอา โทรไปหาลูก ดังไฟขึ้น ลวกผัก
บอกลูกดังไฟถ่า
นี่ ได้เที่ยวแรกสองเที่ยว
<laughs> อู้ ปลาสวยไหมเนาะ คัดใส่ โอ้ พี่น้อง บ่อยากคิดเลย คันเอาสองเส้นหามา สิได้คักอยู่นี่
บ่ได้หว่านพองโดนแล้วเนาะ
ขี้คร้านสั่งมันนั่น ซั่วสิขึ้นซั่วสิลงเมียพี่น้อง <laughs> หาหม่องตึกก็ยากแท้ แม่นคันน้ำขึ้นมาหลังน้ำขึ้นนี่ โอ้ย จักว่าไม้มาแต่ไสเนี่ย หม่องเคยตึกกะของ มีแต่ปลา มีแต่ปลา
บ่ได้กินปลาพองโดนแล้ว <laughs> ไปกินตอนหนองแซง
ปลาพองก็แซ่บคือกันกับปลาหนองแซง แม่นปลาเริ่มไข่แล้ว
ไข่ดิ
พอดีละยายลาวแฮงอยากกินอันปิ้งใหม่ๆ ขี้ขมแหม ลาวว่า
อันนี้ปลาอีแปง
แม่อยากกินปิ้งใหม่ๆ ขี้ขม
เก็บปลากัน
พุ่นอยู่เทิงพุ่น
เออ นี่ตัวหนึ่ง
<laughs> อยู่เทิงๆ สองตัวเด้ มันลงมาเบิด
ลงแล้ว ลงแล้วตัวหนึ่ง เก็บปลากัน เอา
เดี๋ยวจังไปชมบรรยากาศตอนปิ้งพี่น้อง
โอ้ ขี้ขมติ
ขี้ขม ขี้บ่ขมสามตัว
ปิ้งเบิดบ่ เอาเสียบไม้นะ
ปิ้งเบิดตัว
ปลาอีแปง โอ้ ปลาหางแดงสี่ตัว ปลาอีแปงสี่ตัวกันตัว อาบแป้งทาแป้งครับ <laughs> ปาแป้งก่อน จังค่อยไปผิงไฟพะนะว่าเพิ่นว่า <laughs> นะ ทาแป้งแล้วก็มาผิงไฟ อากาศร้อนๆ จั่งใดจั่งสิมาทาแป้งผิงไฟเนาะ ปลานี่เนาะ บ่ได้กินปลาพองโดนแล้วครับพี่น้อง ไปหว่านตั้งแต่หนองเสียง มันสิมันส่ำใด โอ้ จวดจัด มันคือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้ย ควันกุ๊บ จวดจัดเลย ปลาพอง แหม ไมโล ใกล้สุกแล้วล่ะ
ผัดผักเขาให้ย่านี่ล่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาสดๆ จากพอง นี่ก็ลวกมะเขือ สุกเรียบร้อย ปลามันดีดีครับ สุกเรียบร้อย ปลามันดีดีครับ นี่แหละพี่น้อง กับลวกมะเขือ เอิ้นมะเขือเปราะ มะเขือน้อยนี่แหละครับ กินกับปิ้งปลากับแจ่วครับ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงกัน ปลาแจ่วพริกดิบ
ไปนี่น้อยมัน
นี่ก็ทอดไข่ ลวกมะเขือ อันนี้หอย เด้อ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ข้าวแลง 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 ข้าวแลง